แม้สมองจะประมวลผลอย่างรวดเร็ว ยามนี้อาหนานก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี สิ่งเดียวที่ทำได้คือเชื่อฟังแต่โดยดี จากนั้นรอให้เขาจากไป นางย่อมปลอดภัย ถึงอย่างไรเขาก็ไม่รู้ฐานะของนาง อาหนานไม่เชื่อว่า บุรุษผู้นี้จะกล้าลักพาตัวหญิงชาวบ้านทั่วไปบนผืนแผ่นดินต้าฉู่อย่างโจ่งแจ้ง ถึงอย่างไรหนีไปคนเดียวก็ดีกว่ามีภาระอยู่ด้วยอยู่แล้ว ส่วนเรื่องฆ่าคนปิดปาก อาหนานหวั่นใจเล็กน้อย กลัวว่าบุรุษผู้นี้จะยึกดักหนึ่งไม่ทำสองไม่เลิกลา และฆ่าปิดปากพวกนางซะ ดังนั้นให้ความร่วมมือกับคนร้ายอย่างเต็มที่ดีกว่า เมื่อตัดสินใจได้ อาหนานก็สุขุมขึ้นมาก เพียงแต่วงแขนเหล็กที่รัดรอบเอวอยู่ออกแรงมากเกินไป ทำให้นางรู้สึกเจ็บ อีกทั้งนางพิงอยู่กับอกเขาทั้งตัว สถานการณ์แบบนี้น่ากระอักกระอ่วนเกินไป เทียบกับขนบธรรมเนียมของยุคนี้ นับว่าชื่อเสียงของนางเสื่อมเสียแล้ว ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่ด้านนอก อาหนานกับหลู่ชุ่ยตาเป็นประกาย ชายผู้นั้นเหลือบมองพวกนาง แต่กลับไม่มีทีท่าระแวดระวังแม้แต่น้อย สีกา ชาหอมที่ท่านต้องการมาแล้ว เป็นหลวงจีนน้อยในศาลเจ้าที่มีหน้าที่คอยเตรียมน้ำชาและขนมให้ผู้มาสักการะโดยเฉพาะ ชายหนุ่มยกมือที่ถือมีดสั้นขึ้นเล็กน้อย และหันไปมองหลู่ชุยที่จับตามองเขาเขม็ง เป็นเชิงบอกให้นางตอบ หลู่ชุยถลึงตาใส่เขาอย่างขุ่นเคือง กระแอมไอให้คอโล่งแล้วตอบว่า ลำบากเสี่ยวซือฝูแล้ว ตอนนี้คุณหนูของข้าร่างกายอ่อนเพลียเล็กน้อย ต้องการพักผ่อนสักครู่จึงไม่ดื่มชาหอมแล้ว หลู่ชุยตอบเสียงใส เศร้าใจเมื่อพบว่าภายใต้สายตาคมกริบเหมือนเหยี่ยวของชายหนุ่มยากเหลือเกิน ที่นางจะเล่นลูกไม้ใดๆ หลวงจีนน้อยข้างนอกรับคำ จากนั้นฝีเท้าค่อยๆห่างออกไป เด็กสาวสองคนในห้องน้ำตาไหลพรากในใจ ร่ำร้องออกมาในใจว่า เสี่ยวสือฟู ท่านอย่าเพิ่งไป ความจริงพวกเราต้องการชาหอมมากจริงๆ ที่ทำให้ทั้งสองรู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วจริงๆก็คือ ชายผู้นั้นไม่มีความระแวดระวังกลัวว่าศัตรูจะพบตัวเอง ที่แฝงตัวเข้ามาในถิ่นศัตรูเลยแม้แต่น้อย กลับยังมีท่าทางผ่อนคลายเป็นอิสระ ทั้งยังไม่รีบร้อนที่จะจากไปด้วย สายตาจับจ้องอยู่บนใบหน้าอาหนานและกวาดมองไปมา ทันใดนั้น เขาก้มหน้ามองคอของอาหนาน กว่าอาหนานจะรู้สึกตัวก็รู้สึกแน่นที่ลำคอ สร้อยเส้นหนึ่งบนคอถูกเขากระชากออกไป นั่นเป็นสร้อยเหลี่ยมหยกก้อนหนึ่ง ไม่มีอะไรพิเศษ สิ่งเดียวที่พิเศษก็คือหยกสีม่วงที่อยู่บนนั้น พวกเจ้าไม่ใช่สตรีธรรมดาทั่วไป ชายหนุ่มพูดอย่างมั่นใจ นิ้วมือลูบไล้หยกที่ยังหลงเหลืออุณหภูมิอยู่ก้อนนั้น นี่เป็นหยกประกายม่วง ได้ยินว่ามีแต่เชื้อพระวงศ์หญิงของต้าฉู่เท่านั้น ถึงจะสวมใส่ของสิ่งนี้ คิดไม่ถึงเลยว่าครั้งนี้ข้าจะโชคดีถึงเพียงนี้ ถึงได้พบกับสตรีของราชวงศ์ต้าฉู่ อืม ให้ข้าทายซิว่าเจ้าเป็นใคร ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงจนใจ ท่าทางเหมือนนายพรานที่หยอกล้อกับเหยื่อที่ตนล่ามาได้ ได้ยินว่าเดือนสิบเมื่อปีที่แล้ว ฮ่องเต้ต้าฉู่ส่งตัวสู้อ๋องน้องชายร่วมอุทธรที่เขารักไว้ใจที่สุดมาที่เมืองถงเฉิง สงครามในเดือนสิบเอ็ด ข้าเห็นเจ้าเกิงยืนตรวจทัพอยู่บนซุ้มประตูเมืองกับบุรุษผู้หนึ่ง ไม่ว่ามองอย่างไรบุรุษผู้นั้นก็หาใช่คนธรรมดา ข้าคิดว่าเขาน่าจะเป็นสู้อ๋องแห่งต้าฉู่ของพวกเจ้า เจ้าเป็นสตรีของเขากระมัง แม้คำพูดประโยคสุดท้ายจะเป็นคำถาม แต่น้ำเสียงของเขามั่นใจอย่างยิ่ง อาหนานหลุบตาก้มหน้า ยังคงไม่ปริปากพูดอะไร นางคิดไม่ถึงว่าบุรุษกำยำล่ำสันคนนี้จะมีไหวพริบไม่เบาทีเดียว สามารถอาศัยเบาะแสเล็กๆน้อยๆสันนิษฐานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องทั้งหมดออกมาได้ ชายหนุ่มหัวเราะเหมือนไม่ต้องการคำตอบของนาง ดวงตาลึกล้ำจับจ้องใบหน้านางและเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมา เดิมทีข้าคิดว่าจะปล่อยตัวเจ้าเมื่อออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าจะพาเจ้ากลับราชสำนักด้วย เฮ้อ คิดว่าหากสามารถพาตัวชายาอ๋องคนหนึ่งกลับไปได้ ฮ่องเต้ตาฉู่ของพวกเจ้าจะต้องโมโหจนกระอักเลือดแน่ ได้ยินว่าสตรีต้าฉู่อย่างพวกเจ้าให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมาก ขอเพียงข้า ทันใดนั้น เสียงของชายหนุ่มพลันหยุดชะงัก เขาหลบท่อนไม้ที่ฟาดมาตรงหน้า หางตากระตุกเมื่อเห็นสาวใช้รูปร่างแบบบางเหมือนปุยหลิว ถือท่อนไม้ยาวสามเสีย ที่ไม่รู้ไปเอามาจากไหน แล้วเหวี่ยงมาที่เขา จู่โจมครั้งแรกไม่สำเร็จ ครั้นเห็นท่อนไม้นั้นจะเหวี่ยงเข้ามาอีกครั้ง ชายหนุ่มจึงจำต้องใช้มือข้างหนึ่งกำไม้ท่อนนั้นไว้ ใบหน้าเผยรอยยิ้มดูแคลน คิดว่าสตรีสองคนนี้จะต้องโง่งมแน่ๆ ถึงได้กล้าเอาความอ่อนแอของตัวเองออกมาสู้กับพละกำลังแข็งแกร่งของเขา แต่จู่ๆ รอยยิ้มเย้ยหยันบนใบหน้าของชายหนุ่มก็ชะงัก มีดสั้นในมือร่วงลงบนพื้น ใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด ความเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งหัวใจที่แผ่ออกมาจากร่างกายท่อนล่างพุ่งขึ้นมาถึงสมอง ทำให้เขาจำต้องคลายมือที่รัดเด็กสาวในอ้อมกอดไว้ และคุกเข่าข้างเดียวลงบนพื้น อาหนานจู่โจมสำเร็จในครั้งเดียว และรีบกระโดดหลบออกไป ยามสบกับดวงตาที่พ่นไฟได้ของชายผู้นั้น หัวใจเต็มไปด้วยความอกสั่นขวัญแขวน อาหนานรู้ว่าที่ตัวเองได้เปรียบ เพราะชายผู้นี้ประเมินตัวเองสูงเกินไป คิดว่าสตรีอ่อนแอสองคนทำอะไรไม่ได้ ส่วนนางถูกเขาจับตัวไว้ให้เผชิญหน้ากับเขาในอ้อมกอด ประจวบเหมาะสามารถใช้จังหวะที่หลู่ชุ่ยลงมืออาศัยแรงเฉื่อยยกหัวเข่าขึ้นสูง จากนั้นใช้หัวเข่ากระแทกหว่างขาของชายหนุ่มอย่างแรง ประสบความสำเร็จในการทำร้ายความภาคภูมิใจของบุรุษอย่างสาหัส คุณหนู เยี่ยมไปเลยเจ้าค่ะ บ่าวจะไปซ้ำอีกที หลู่ชุ่ยถูกำปั้น อาหนาน อืม หลู่ชุ่ยถือท่อนไม้ด้วยท่าทางน่าเกรงขาม ดูเหมือนจอมยุทธหญิงแห่งวัดเส้าหลินอยู่หน่อยๆ แต่ถ้อยคำของนางกลับร้ายกาจถึงเพียงนี้ จากนั้นไม่รอให้อาหนานรับคำ นางก็ใช้ท่อนไม้ในมือออกแรงฟาดไปที่ไหล่ของชายหนุ่ม บุรุษผู้นั้นมีความอดทนสูงทีเดียว ภายใต้ความเจ็บปวดแสนสาหัสเช่นนี้ ยังคงมีแรงหลบท่อนไม้ของหลู่ชุ่ยที่หวดลงมา เพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาโชคร้ายหรือสาวใช้บางคนได้รับความห่วงใยจากเทพเจ้าแห่งความโชคดีกันแน่ เขาไม่หลบอย่างดี พอหลบศีรษะก็กระแทกเข้ากับขาโต๊ะไม้ข้างหนึ่งด้านหลัง เกิดเสียงดังโครมก่อนจะล้มทรุดลง ดังนั้นอาหนานจึงเบิกตามองสาวใช้ผู้ห้าวหาญของนาง ถือท่อนไม้ฟาดใส่ชายหนุ่มซ้ำอีกครั้ง จากนั้นยกเท้าข้างที่สวมรองเท้าปักลายขึ้นเหยียบไปยังความเป็นชายที่บาดเจ็บสาหัสของเขาอย่างแรง บุรุษผู้นั้นหมดสติไปโดยไม่แม้แต่จะเปล่งเสียงครางด้วยซ้ำ เลือดสีแดงฉานไหลลงมาจากหน้าผาก เปื้อนใบหน้าหล่อเหลาดิบเถื่อนของเขา เรือนร่างสูงใหญ่คดงอ คิดดูก็รู้ว่า ต่อให้หมดสติไปแล้ว ก็ยังเจ็บปวดอย่างยิ่ง อาหนานปาดเหงื่อเงียบๆ ในใจรู้สึกเห็นใจชายผู้นี้สุดประมาณ หลู่ชุยเองก็ปาดเหงื่อและโยนไม้ท่อนนั้นทิ้ง พยุงอาหนานขึ้นมาและเอ่ยว่า คุณหนู พวกเรารีบไปกันเถอะเจ้าค่ะ เพิ่งเปิดประตู จู่ๆ ทั้งสองก็ชะงักเพราะปะทะกับหญิงสาวข้างนอก ที่กำลังจะเปิดประตูเข้ามาอย่างจัง สตรีผู้นั้นดูเหมือนคิดไม่ถึงว่าในห้องจะมีคน ตอนเห็นพวกนางสองคน แววตาคมกริบ อาหนานกับหลู่ชุยเห็นนางรูปร่างสูงใหญ่ แม้ไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู ใจก็ตระหนักดีว่ายามนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทะเลาะวิวาท ขณะกำลังจะเดินผ่านนางไป สตรีคนนั้นก็เห็นสถานการณ์ในห้องชัดเจน สีหน้าพลันเปลี่ยนไปทันที สตรีคนนั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วมาก ใช้ไหล่กระแทกอาหนานกลับเข้าไปในห้อง มือข้างหนึ่งบีบคอหลู่ชุ่ยไว้อย่างคล่องแคล่วและผลักนางเข้าไปเช่นกัน จากนั้นพลิกมือกลับมาปิดประตู เขาเป็นอะไร หญิงสาวถามเสียงเฉียบขาด มือบีบแน่น ไม่ต้องบอก ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าเขาที่นางพูดหมายถึงใคร อาหนานถูกชนจนล้มลงกับพื้น กระแทกจนกระดูกทั้งตัวแทบจะหลุดออกจากกัน รู้สึกว่าในช่วงที่อากาศหนาวเหน็บเช่นนี้ร่างกายส่วนที่เสียดสีกับพื้นเจ็บจนแสบร้อนไปหมด หลู่ชุยไม่สนใจคำถามของสตรีผู้นั้น ดวงตาจ้องมองอาหนานด้วยความเป็นห่วง ครั้นเห็นนางค่อยๆลุกขึ้นนั่งได้จึงวางใจ ตอบ หญิงสาวออกแรงที่มือมากขึ้นอีกหลายส่วน ใบหน้าของหลู่ชุยเริ่มเป็นสีม่วง อ้าปากแต่พูดไม่ออก เขาไม่เป็นไร อาหนานกลัวว่าหลู่ชุยจะถูกสตรีคนนี้บีบคอตาย จึงรีบเอ่ยว่า ศีรษะเขาถูกท่อนไม้ฟาด จึงได้หมดสติไป อาหนานไม่พูดเรื่องที่ชายหนุ่มถูกทำร้ายของรักของหวงอย่างแสนสาหัสถึงสองครั้ง ใครจะไปรู้ว่าสตรีคนนี้กับเขาเป็นอะไรกัน หากรู้เรื่องที่พวกนางทำ หากเกิดความใจดำอำมหิตขึ้นมาจะทำอย่างไร ได้ยินดังนั้น หญิงสาวก็ขมวดคิ้ว คงไม่เชื่อว่าสตรีอ่อนแอสองคนจะสามารถทำร้ายบุรุษคนนั้นได้กระมัง ชั่วขณะหนึ่งที่บรรยากาศชะงักงัน ปล่อยนาง อาหนานคว้าท่อนไม้ที่หลู่ชุ่ยทิ้งไว้บนพื้น ดวงตาจับจ้องสตรีผู้นั้น หญิงสาวหัวเราะอย่างดูแคลน ยิ้มเย้ยหยันเหมือนบุรุษผู้นั้น และเอ่ยด้วยสีหน้าเย็นชา แม้จะไม่รู้ว่าพวกเจ้าทำร้ายนายเหนือหัวได้อย่างไร แต่พวกเจ้าต้องรับผิดชอบที่ทำให้เขาบาดเจ็บ สตรีคนนี้รูปร่างหน้าตาธรรมดา ดูแล้วเป็นสตรีประเภทที่หากเข้าไปอยู่ในฝูงชนคงถูกกลืนหายไป ทว่าท่าทางยามนี้ของนางดุดันมาก มือที่บีบคอหลู่ชุ่ยอยู่ หากออกแรงอีกนิดย่อมสามารถหักคอบอบบางนั้นได้แน่นอน เจ้าจะเอาอย่างไร อาหนานจ้องนางพลางถาม ประคองนายเหนือหัวขึ้นไปบนเตียง หญิงสาวออกคำสั่ง อาหนานมุมปากกระตุก สตรีคนนี้โง่หรือเปล่า คิดว่าคนตัวเล็กอย่างนางจะแบกบุรุษที่สูงถึงหกเสียขึ้นไปบนเตียงได้อย่างไร หญิงสาวคิดถึงความจริงข้อนี้เหมือนกัน กวาดตามองในห้องพลางจ้องอาหนานอย่างระแวดระวัง ขณะเดียวกันก็ลากตัวหลู่ชุ่ยไปข้างเตียง จากนั้นกระชากผ้าปูที่นอนบนเตียงออกมา สะบัดแขนเสื้อทำให้มีดสั้นตกลงมาในมือ ก่อนจะเริ่มตัดผ้าปูเตียงเป็นเส้นยาวๆ อย่าคิดวางแผนอะไรทั้งนั้น หาไม่ข้าไม่ถือสาที่จะฆ่านางก่อนแล้วค่อยฆ่าเจ้า หญิงสาวจ้องอาหนานพลางขู่เตือน หลู่ชุยอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างกับอาหนาน แต่มือที่บีบอยู่ตรงลำคอทำให้นางเปล่งเสียงไม่ออก อาหนานรู้ว่านางต้องบอกให้ตนหนีไปไม่ต้องสนใจตัวเอง แต่เด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับนาง เป็นคนที่นางสนิทที่สุดตั้งแต่เข้ามาอยู่ในโลกนี้ ทั้งยังทำให้ชีวิตที่เงียบเหงาอ้างว้างของนาง สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น แล้วนางจะทอดทิ้งอีกฝ่ายโดยไม่ใยดีได้อย่างไร หญิงสาวเอาผ้าปูเตียงที่ถูกตัดเป็นแถบผ้ายาวมามัดตัวหลู่ชุย ใช้ผ้าก้อนหนึ่งยัดปากนางไว้ ก่อนจะทิ้งนางไว้ข้างๆ กวัดแกว่งมีดสั้นเล่มนั้นไปมาตรงหน้าอาหนานและพูดเสียงเย็น ทำตามที่ข้าบอก หาไม่ข้าจะฆ่าสตรีคนนี้ซะ อาหนานเม้มปาก ได้แต่เดินเข้าไปอย่างไม่เต็มใจและออกแรงพร้อมกับสตรีคนนั้น ลากตัวชายหนุ่มขึ้นมาและพยุงไปที่เตียง ขมับของอาหนานมีเหงื่อซึม รู้สึกว่าชายผู้นี้ตัวหนักชะมัด จะต้องเป็นเพราะเขากินมากเกินไปแน่ๆ สตรีคนนั้นคงดูถูกร่างรูปเล็กเล็กๆของอาหนาน จึงไม่ได้มัดนางไว้เหมือนที่มัดหลู่ชุย แต่ทิ้งนางให้ยืนอยู่ด้านข้าง ตัวเองรินน้ำชาเย็นชืดบนโต๊ะมาเทลงบนเศษผ้าที่ฉีกมาจากผ้าปูเตียง และเช็ดทำความสะอาดคราบเลือดบนใบหน้าของชายหนุ่ม จากนั้นใส่ยาที่แผลบนศีรษะเขาที่ถูกตีจนแตก เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวเป็นข้ารับใช้ผู้ภักดีของบุรุษคนนี้ ระหว่างนั้นท่าทางของนางนอบน้อมจริงใจ แม้แต่สัมผัสยังไม่กล้าสัมผัสมากนัก รอจนจัดการแผลที่ศีรษะของชายหนุ่มเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวก็คอยซับเหงื่อบนหน้าผากให้เขาเป็นระยะ อากาศหนาวเย็นเช่นนี้ แม้ชายผู้นั้นจะยังหมดสติอยู่ แต่กลับมีเหงื่อท่วมศีรษะ หญิงสาวหาสาเหตุไม่พบ แม้จะรู้สึกร้อนใจแต่ก็จนปัญญา ไฉนจึงมีเหงื่อมากเช่นนี้ ตกลงแล้วเขาบาดเจ็บที่ใดกันแน่ หญิงสาวเอ่ยเสียงค่อยอย่างเป็นกังวล อาหนานยืนอยู่ด้านข้างอย่างว่าง่าย ได้ยินเสียงของสตรีคนนั้น ในใจตระหนักดีว่า แม้ชายหนุ่มจะหมดสติไป แต่บางจุดของร่างกายต้องเจ็บปวดยากจะทานทนแน่ ไม่รู้ชาตินี้เขาจะพังงาดขึ้นอีกครั้งได้หรือไม่ แม้รู้สึกละอายใจเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกสะใจอย่างอธิบายไม่ถูก หญิงสาวหาสาเหตุไม่พบ มองอาหนานด้วยสีหน้าเยียบเย็นและถาม พวกเจ้าทำอะไรกันนายเหนือหัวกันแน่ ตอบมาตามตรง หาไม่ข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ พูดพลางยกมีดสั้นในมือขึ้นข่มขู่อีกครั้ง อาหนานย่อมไม่พูดความจริงอยู่แล้ว ได้แต่ทำสีหน้าจริงใจและใสซื่อบริสุทธิ์ว่า เจ้าว่าพวกเราจะทำอะไรเขาได้ล่ะ ก็แค่ตีหัวเขาจนแตกเท่านั้นเอง อาหนานเห็นสตรีคนนั้นมองตนอย่างโกรธแค้น รู้ว่าสตรีคนนี้จงรักภักดีต่อเจ้านายแบบโง่ๆ ด้วยกลัวว่านางจะเปลี่ยนใจฆ่าตนเอง จึงปิดปากไม่พูดอะไรอีก สีหน้าท่าทีของอาหนานซื่อและจริงใจเกินไป ดูแล้วไม่เหมือนคนโกหก หญิงสาวจึงถลึงตาจ้องนางอย่างดุดันอีกครั้ง ก่อนจะถอนสายตากลับไป ผ่านไปหนึ่งชั่วยามเต็มๆ บุรุษคนนั้นถึงฟื้นขึ้นมา นายท่าน ท่านฟื้นแล้วหรือ หญิงสาวร้องเรียกด้วยความยินดี ทว่าชายผู้นั้นไม่มองนาง ดวงตาคมกริบถลึงมองอาหนานที่อยู่ไม่ไกลออกไป อาหนานถูกเขาจ้องจนหัวใจเต้นรัว อดถอยไปข้างหลังหลายก้าวไม่ได้ มานี่ ชายหนุ่มร้องเรียกเสียงแหบพร่า ดวงตาอันตรายเหมือนสัตว์ร้ายบนทุ่งหญ้า เต็มไปด้วยกลิ่นอายคุกคามและกระหายเลือด สตรีคนนั้นเดินเข้ามาและผลักอาหนานเข้าสู่กองไฟด้วยความภักดี อาหนานสะดุดล้มก่อนจะถูกผลักไปที่เตียง จากนั้นล้มลงบนตัวของชายหนุ่มบนเตียง อาหนานรู้สึกแน่นที่เอว ชายผู้นั้นออกแรงเหมือนจะบดขยี้นางให้แหลกขณะรัดตัวนางไว้กับอ้อมอก อาหนานเงยหน้ามองเขาอย่างขลาดกลัว ชายหนุ่มยิ้มให้นางเผยฟันขาวสะอาด แต่ในสายตานางกลับดูดุดันกระหายเลือดเหมือนสัตว์ป่าในทุ่งหญ้า นางทำให้เขาโมโหแล้วจริงๆ ขณะที่นางกำลังหวาดหวั่นกระวนกระวาย ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนั่นเอง ชายหนุ่มกระชากเสื้อผ้านาง เผยเห็นไหล่ขาวเนียนดุจหิมะกว่าครึ่ง จากนั้นอ้าปากกัดอย่างแรง อ้า อาหนานเจ็บจนน้ำตาเล็ด แต่บุรุษคนนั้นปิดปากนางไว้ ทำให้นางไม่อาจเปล่งเสียงได้ เลือดไหลออกมาจากช่องว่างระหว่างริมฝีปากกับผิวหนัง ทำให้เสื้อผ้าของนางสกปรก เขากัดไหล่นางจนเป็นแผลเวอะหวะ จากนั้นดื่มเลือดของนางเข้าไป รอจนเขาเลียเลือดบนไหล่นางจนเกลี้ยงแล้ว เขาเงยหน้าขึ้น มุมปากเปิดคราบเลือดของนาง มองดวงตาที่พร่ามัวเพราะน้ำตาของนางแล้ว เผยรอยยิ้มดุร้ายออกมา เจ้าเป็นสตรีคนแรกที่กล้าทำเช่นนี้กับข้า ร้ายกาจนัก ชายหนุ่มพูดพลางผลักนางลงบนพื้นโดยไม่ปราณีแม้แต่น้อย ถ้าเขารู้ว่าสาวใช้บางคนจู่โจมซ้ำที่เดิมระหว่างที่เขาหมดสติ ไม่รู้ว่าเขาจะโมโหจนฆ่าคนหรือไม่ อาหนานสูดปากด้วยความเจ็บ ค่อยๆดึงเสื้อผ้าขึ้นให้ดี มือกดบาดแผลไว้ น้ำตาร่วงเผาะๆ นับรวมทั้งสองชาติ นางยังไม่เคยได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้มาก่อน รอยฟันบนไหล่ฝังลึกลงไปในเนื้อ เลือดไหลออกมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ย้อมเสื้อบริเวณไหล่นางจนกลายเป็นสีแดง แต่นางแค่หลั่งน้ำตาเท่านั้น ไม่กล้าร้องไห้ออกมา หาไม่บุรุษคนนั้นจะได้ใจและคิดหาวิธีกัดนางอีก สตรีคนนี้ข้าจะพากลับไปด้วย ข้าจะทำให้นางตายทั้งเป็น ข้าจะทรมานนางทุกวัน ได้ยินคำพูดที่ชายหนุ่มเค้นลอดไรฟันออกมา อาหนานรีบเงี่ยหูฟังแผนการของพวกเขา นายท่าน เอาภาระไปด้วย ไม่เป็นผลดีต่อแผนการของเรา หญิงสาวแสดงความไม่เห็นด้วยทันที ซากู่เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง ชายหนุ่มกลับถามเรื่องอื่น เจ้าค่ะ คนกับม้าพวกเราเตรียมไว้พร้อมแล้ว รถม้าจอดอยู่ที่ประตูหลังของศาลเจ้าแห่งนี้ สามารถดอกเดินทางได้ทุกเมื่อ หญิงสาวตอบอย่างนอบน้อม จากนั้นโน้มน้าวอย่างลังเล นายท่าน ฆ่าสตรีสองคนนี้เถอะ ถึงอย่างไรกว่าคนจะมาพบ พวกเราก็ออกจากเมืองถงเฉิงไปแล้ว อาหนานโมโหเล็กน้อย สตรีคนนี้โหดเหี้ยมเกินไปแล้วจริงๆ ถ้านางมีกล่องดวงใจเหมือนบุรุษ นางจะต้องให้อีกฝ่ายได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวดเหมือนเจ้านายของตนแน่ ฮึฮึ อาตั๋ว หากเจ้ารู้ฐานะของสตรีผู้นี้ คงไม่คิดจะสังหารนางตอนนี้แน่ นางเป็นถึงชายาสู้อ๋อง พระชายาของน้องชายร่วมอุทธรที่ฮ่องเต้ต้าฉูรักใคร่ไว้วางใจมากที่สุด เจ้าว่าถ้าข้าพานางกลับไปเป็นสตรีของข้า ฮ่องเต้ต้าฉูจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นายท่านปราดเปรื่องยิ่ง อาตั๋วถูกโน้มน้าวในที่สุด และประจบเจ้านายทันที ปราดเปรื่องกับผีน่ะสิ อาหนานสบถด่าในใจและรู้สึกสิ้นหวัง แต่นางจะปล่อยให้พวกเขาพาตัวนางไปแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด อาหนานเห็นชายหนุ่มบนเตียงยังหารือเรื่องอื่นๆกับอาตั๋ว จึงเงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหวภายในห้องอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นสายตาของอาหนานก็หยุดอยู่ตรงวัตถุชิ้นหนึ่งใต้มุมโต๊ะ สังเกตดูให้ดีพบว่าเป็นด้ามของมีดสั้นเล่มหนึ่ง มีดสั้นที่ชายผู้นี้ใช้จี้คอนางก่อนหน้านี้นั่นเอง อาหนานหัวใจเต้นแรงขึ้นขณะเหลือบมองหลู่ชุย สาวใช้ที่น่าสงสารถูกมัดอย่างแน่นหนาเหมือนบะจ่างลูกหนึ่ง และถูกทิ้งอยู่ตรงมุมห้องเกือบจะถูกลืมไปแล้ว พอสบสายตากับนาง หลู่ชุยไม่ส่งเสียง เพียงแต่ใช้ดวงตาจ้องอาหนาน และกระพริบตาบอกอาหนานว่านางไม่เป็นไร อาหนานมองนาง จากนั้นเลื่อนสายตาไปที่โต๊ะช้าๆ ก่อนจะหันมามองนางอีกครั้ง ทำเช่นนี้ซ้ำๆหลายครั้ง ในที่สุดหลู่ชุยก็เข้าใจ ตาเป็นประกายและพยักหน้านิดๆให้อาหนาน ผ่านไปหนึ่งเคอ ในที่สุดชายหนุ่มก็ลุกขึ้นได้ แต่ถ้าก้าวลงจากเตียงประหลาดเล็กน้อย จำต้องนั่งอยู่บนเตียงสักพัก สตรีที่ชื่อว่าอาตั๋วไม่รู้ว่าไฉนเขาจึงไม่ลุกขึ้น อดร้อนใจไม่ได้ นายท่าน เวลากระชั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ชายหนุ่มใบหน้าเยียบเย็น สายตาอันตรายเลื่อนไปยังอาหนาน เหมือนต้องการจะถลกหนังนางออกมาชั้นหนึ่ง อาหนานหดคอ ในใจรู้ว่าเขายังเจ็บปวด จึงต้องนั่งพักสักครู่ อีกทั้งเรื่องน่าขายหน้าเช่นนี้ เขาไม่มีทางบอกลูกน้องของตัวเองแน่ อาหนานก้มหน้าหลุบตาพลางลอบด่าในใจ สมควร บุรุษแบบนี้นางไม่มีทางเห็นใจเขาแน่ ผ่านไปอีกครึ่งเคอ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน จากนั้นกระชากตัวอาหนานที่ยืนห่างไปไกลเข้ามา เจ้าจะทำอะไร อาหนานถามด้วยสีหน้าระแวดระวัง ชายหนุ่มแสยะยิ้มอวดฟันขาวสะอาดกับนางและประชิดเข้ามาใกล้ อาหนานทำหน้าระมัดระวัง ขณะที่หดคอหมายจะหลบเลี่ยง จู่ๆก็รู้สึกเจ็บที่คอ กว่าจะตระหนักถึงเจตนาของเขา สติรับรู้ก็ดับมืด ชายหนุ่มยื่นมือไปอุ้มหญิงสาวที่อ่อนยวบไว้ ขณะเตรียมตัวจากไปพร้อมกับอาตั๋ว จู่ๆอาตั๋วก็หันไปมองสาวใช้ที่ถูกมัดตัวอย่างแน่นหนาตรงมุมห้อง อาตั๋วชักมีดสั้นออกมาแล้วเดินเข้าไปเงื้อมีดขึ้น ช้าก่อน ชายหนุ่มหยุดการกระทำของอาตั๋วและพูดว่า สาวใช้คนนี้จงรักภักดี อย่าฆ่านางเลย ข้าต้องการให้นางเอาข่าวไปบอกกับซู่อ๋อง อาตั๋วเป็นบ่าวที่เชื่อฟัง แม้จะเสียใจเล็กน้อย แต่ก็เชื่อฟังคำสั่งและไม่ฆ่าคน แต่จะให้นางปล่อยสาวใช้คนนี้ไปย่อมเป็นไปไม่ได้ อาตั๋วจึงใช้มือฟาดใส่นางจนสลบ จากนั้นแบกตัวนางขึ้นมาและยัดไว้ในตู้ ไปเถอะ เจ้าค่ะ นายท่านเชิญตามข้าน้อยมา รอจนฝีเท้าของทั้งสองค่อยๆห่างออกไปแล้ว ในตู้สาวใช้ที่เดิมทีควรหมดสติพลันลืมตาขึ้น โยกคอไปมา รู้สึกเจ็บแปลบที่หลังคอ เงี่ยหูฟังดูสักพัก เมื่อแน่ใจว่าในที่สุดพวกเขาก็จากไปแล้ว หลู่ชุยก็ไม่สนใจความเจ็บปวด ใช้ร่างกายกระแทกประตูตู้จนเปิด จากนั้นกลิ้งออกไปทั้งตัวและกระแทกสิ่งต่างๆมากมาย หลู่ชุ่ยสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงออกไป ก่อนจะขยับก้นไปที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว เนื่องจากอากาศยังหนาวอยู่ ถูกมัดนานเกินไปทำให้เลือดไม่ไหลเวียน การกระทำจึงงุ่มง่าม ทำให้นางต้องใช้เวลามากกว่าปกติ จึงจะขยับไปที่โต๊ะได้ สองขาถูกมัดอยู่ สองมือก็ถูกมัดไพล่หลังไว้ นางจึงได้แต่ใช้ก้นแทนขา ไม่ง่ายเลยกว่าจะกระถดเข้ามาถึงต่อข้างโต๊ะ หลู่ชุ่ยยื่นขาทั้งสองข้างออกไป ค่อยๆเกี่ยวมีดสั้นที่ร่วงอยู่ที่ขาโต๊ะเข้ามา ยากเย็นทีเดียวกว่าจะใช้มีดสั้นตัดเศษผ้าที่มัดมืออยู่ได้ ถึงตอนนั้นเวลาก็ผ่านไปสองเคอนับตั้งแต่พวกเขาออกไปแล้ว พอมือเป็นอิสระทุกอย่างล้วนไม่ใช่ปัญหา หลู่ชุ่ยใช้มีดสั้นเล่มนั้นตัดแถบผ้าที่มัดตัวอยู่ออก ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และวิ่งโซซัดโซเซออกไปข้างนอก